สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องสีดอขุนเงินนะครับ วันนี้มาดูวิถีชีวิตของคนเลี้ยงช้างนะครับ ที่มาแห่งานอยู่อำเภอเมืองพลนะครับ บ้านโศกนกเต็นครับ ตอนนี้ทีมงานเรากำลังกินข้าวอยู่นะครับ
มามากินข้าวนำกันครับ
ครับ นี่ก็เป็นควาญควาญบุญหลายนะครับกำลังอร่อยเลยครับ
แซ่บแซ่บแซ่บหัวปลาดุก
ก็ นี่ครับ ทีมงานของเราครับ
ตึกแหมันก็เว้น
มาถึงตอนค่ำนะครับ
ไปแห
ก็พรุ่งนี้แห่นะครับ ช้างหกเชือกครับ
มาทีหลังครับแต่ว่า
นี่ก็เป็นเจ้าของช่องนะครับ เจ้าของช่องของพายชัยมงคลครับกำลังกินข้าวเต็มปากเต็มคำเลยครับ
สวัสดีครับผม ครับผมฝากช่องด้วยนะครับ ช่องพายชัยมงคลนะครับผม
กินข้าวก่อนครับ
กินข้าวก่อนนะครับ
ได้ทุกช่อง
ครับ
ช่องระยะ
นี่ครับ
ถนัดช่องทอด
นี่นี่ก็เป็นแม่บ้านของขันเงินนะครับ คนสวยๆครับ นี่ก็แม่บ้านของขุนเงินครับ ชื่อคล้ายๆกันนะครับ ดูครับ ดูไปเรื่อยๆครับ
มาทายไปบ้านผู้ผานี่อ้วนก็สั่ง
นี่ก็ นี่นี่ก็เป็นพี่สาวกับพี่เขยของ
แม่บ้านผู้ผาครับ
ควานควานควานอ้วนนะครับ ของน้องภูผานะครับกำลังกินข้าวอย่างอร่อยอร่อยครับ วันนี้เราก็ได้ออมปลาด้วยครับเด้อออมปลาครับ
นี่อ้อมปลาครับ นี่อ้อมปลาครับผม
ครับ ปลาดุกครับผม
อ้อมปลาครับอ้อมปลาหรือว่าขัวปลาครับ
มากินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อพี่น้อง FC ครับ กินข้าวน้ำกันเด้
แซ่บๆนะครับเด้อ
อครับ มาเบิ่งวิถีชีวิตของควานช้างครับ นี่มื้อนี้กะผมสิแนะนำสมาชิกใหม่ครับ เพิ่นกำลังมาจากพัทยาครับ เพิ่นหนีวิกฤตมาครับนี่ครับ
ก็ต้มน้ำน้ำเดียว
แนมหนานะครับ ครับ <laughs> เพิ่นก็ไอ้นี่เป็นของเจ้าของพังน้ำหวานครับผม
หนีผีหน่อย
เพิ่นกำลัง
ใกล้
มานี่
โชคดีแล้ว
ได้ได้จังงานแล้วครับ ตั้งแต่มาแต่พัทยา
ใกล้ใกล้โชคดีแล้วบอกไง
หัวหน้า
ไปจากงานแล้ว
งานที่สองครับ
ได้งานที่สองเนาะครับ
ผมมันใกล้ใกล้โชคดีจะมีน้องแล้ว
อะไรงานแต่ง
งานแรกงานฟรีครับผมประเดิมครับ
มาแล้วก็หมานเลยเนาะมาจากพัทยาแล้วก็หมานเลยเนาะครับ
ไก่เจ้าเรือฮะไอ้
โอ
หมันห้มัน
ครับอันนี้ก็กำลังมาฮอดกำลังกินข้าวเด้อครับเด้อ นี่ครับกำลังแซ่บเลยครับ แต่ควาญรักก็บ่ทันได้กินนำเขาดอกครับเพราะว่าไอ้
ทายไปเรื่อยทายไปเรื่อย แม่น ไอ้ ไอ้เจ้าทายเหรอเจ้าได้กินบ่
เดี๋ยวครับต้องเก็บภาพบรรยากาศให้ FC เฮาเบิ่งก่อนครับ
ถ้าเป็นลาบงัวของเนาะแม่นแม่น
ฮะ
แต่อยุทธายอยู่นั่น
วันวันพระ
ต้มปลาก็แซ่บคือกันล่ะครับ
อ่า วันพระวันพระ
วันพระเด้
ครับ
น้ำเหลือวันพระอยู่บ่
ฮะ
เหมือนวันพระอยู่บ่
คิดว่านะ
เด้
กำลังอร่อยอร่อยครับผม
อาหารหลายอย่างครับอาหารพื้นบ้านนะครับ
อเล็ดบ่มีมีแต่อร่อยละมานี่
อาหารหลายอย่าง
โอ้ครับมีแต่อร่อย
มีทั้งปลาดุก มีทั้งไก่ครับต้มไก่บ้านครับผม
อ๋อ ครับ
แซ่บหลายนะครับเด้อ
ครับ
ฝากที่ทุกคนมากินนำกันนะครับเด้อ
ครับ FC ทุกๆท่านก็ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ แถวอำเภอพลนี่ก็มาเยี่ยมมายามทีมงานช้างเฮาได้เด้อครับเด้อ
ว่าเขา
มื้ออื่นเพิ่นสิแห่เด้อครับ
ต้องขอประทานอภัยเอฟ
มื้ออื่นเช้าวันที่วันที่เท่าไหร่เนาะ
ซี ทุกคนครับเพราะว่าได้แก้เสียนี่มันฮ้อนครับผม
สิบสามครับ สิบสามมีนาเนาะ
แม่น
โอ้ตรงกับวันช้างไทยตัวนี้
ยื่นแล้ววันสั่งแล้ว
อ๋อโอ้ครับครับครับ
ไปเลี้ยงสร้างเด้อ โอ้ย
ตรงกับวันช้างไทยครับ
ขึ้นมาหลายเลยจากไหล ขี่มากแต่
วันต่างใต้แต่ว่าอยู่เชียงใหม่เฮาก็เลี้ยงต่างเนาะ
เลี้ยง